สวัสดีค่ะ วันนี้มูมูมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำขนมหวานค่ะ บวดฟักทองค่ะ ก็จะมีน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิคั้นเสร็จ มีฟักทองหั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นพอคำ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ แล้วก็มีเกลือ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ น้ำกะทิเทใส่เลยค่ะ ใส่น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลจะได้ละลายไปพร้อมตอนกะทิร้อน ใส่ฟักทองเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามารอน้ำกะทิเดือดนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ชิมนิดนึง ขาดหวานค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลเพิ่ม ใส่น้ำตาลเพิ่มค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็ถ้าสุกก็รับประทานได้เลยค่ะ ทีนี้ก็รอแต่สุกอย่างเดียวอะค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีฟักทองสวยค่ะ เหลืองน่าทาน หอมกะทิด้วย ลองทำทานกันดูนะคะ ทำแบบง่ายๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานค่ะ ขอบคุณนะคะ